ร้อยเอ็ดใกล้ๆบ้านอาบังต้น
หืม
อาบังตะกอนอยู่มหาสารคาม
บันไหน โอ้นี่เหรอ
อำเภออำเภอกันทรวิชัย
โอ้อืม
สมัยก่อนสมัยมาเมืองไทยใหม่ๆ
อ๋อสมัยมาเมืองไทยใหม่ๆแต่ก่อน
พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
มาอยู่เมืองไทยนี่สองห้าสามสี่
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
แล้วมามีครอบครัวที่นี่เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ครอบครัวเที่ยวจังหวัดยะลา
อืม
อำเภอรามานนู่นชายแดนนู่น ชายแดนมาเลย
ไทยแลนด์มาเลย อืม
หากินอีสานนี่แหละ
หาทางอีสานขายดีไหมล่ะคะ
อีสานมันอิสระเสรีใจดีใจสปอร์ต
เออ
ใจบุญ
ใจบุญคนอีสานอิสระเสรี ใจดีใจสปอร์ต เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันทุกภาคเหรอ หรือคิดชอบภาคอีสาน <laughs>
อีสานนี่มันคิดว่ามันใจบุญมากเลยนะ
ใจบุญอ๋อ
ใจบุญร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
แต่มนุษย์คือกันนี่แหละแต่ความคิดไม่เหมือนกันแต่อีสานนี่คิดว่า
อ๋อ
มันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้คนอีสาน ใจบุญ มีช่วงบ่ายแข่งอีกใช่ไหมคะเนี่ย แล้วพูดภาษาอีสานได้ไหมนี่คะ
ได้
เหรอ มาอยู่นานแล้วพูดได้หมดแล้ว
ได้ภาษาใต้แน่ภาษาอีสานแน่
โอ้ภาษาใต้แน่ภาษาอีสานแน่ ใต้นี่มีครอบครัวอยู่ใต้
ครับ
อ๋อแล้วมาอยู่อย่างนี้เช่าบ้านอยู่หรือซื้อบ้านอยู่คะเนี่ย ต้องรวยแน่ๆเลยเนี่ย
ก็ ไม่ใช่มีพี่น้องที่นี่อาศัยพี่น้อง
อ๋อค่ะ
อาศัยพี่น้องอยู่หนองบัวลำพูเขาได้ครอบครัวที่นี่นานแล้วหลายปีแล้ว
อ๋อค่ะ
เขาซื้อบ้านซื้อที่เดียวกุริจี